เอาวันนี้ขึ้นมาแก้สีฮอตละสามเมื้นนองนี่กำลังทายหู่นปรกันยังนะักมีลายจุดลงไปทายเอาสามมืนมออนนมม่นมึงเฟืองอีกออนเฟืองหลยเอยเลื่อนสามมื่นมึงเฟืองเป็นมัดเป็นโค้งมัดโค้งละสองร้อยกิโลที่เขาจะมัดหันใจเมื่อยนิดนึงเพราะว่า ันขึ้นสูงเลยไทยกับหลังอ,อันนี้เป็นจุดที่ขาเจ้าทายหัวไปหลายเป็นหลายร้อยปีละ๋ย่เขาจะสั่งมานี่น,นี่จะแล่นขึ้นได้หนึน่ง ขึ้นทางนี้แลนขึ้นขืนมานีลงไปทางหลังเขาลงไปตัวนั้นจะเป็นหนทางที่ขึ้นมาเริ่มต้นเยวเห็นนั่นหน่วยผู้ตั้งที่ดด้ทยหุ้ตอนมามือที่แรกมันลุมลุมนั้นจุดนั้น